ไม่เห็นมัว
เห็น มันไม่เห็นหรอกมันอยู่ในบ้านไง
Normalt de er hurtigt væk.
ฮัลโหล
เปิดประตูsåวิ่งเลย
หาย มันมากินแอปเปิลเมื่อกี้นี่มัวมัวบ้านแล้วใบแอปเปิลทำไมใบแอปเปิลมันขาดขาด
Måske den kommer hver dag.
กินกินปล่อยให้เขากินไป ปล่อยให้เขากินไป เออ เออ ปล่อยให้เขากินไป
Det ligner næsten en hund.
กวาง
ไปแล้ว
ไปข้างหลัง ออกข้างหลัง ไปดูข้างหลัง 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 ไปดูห้องครัว ไปดูห้องครัว เห็นไหมเห็นไหม
Ja, den står herude.
แดน
Aha.
เออ น่ารัก น่ารัก เออ นี่เขาจะออกตรงไหนเขาจะออกตรงไหนเข้ามาห้องครัว ฮัลโหล เอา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 ฮัลโหล
Jeg tror, at den ikke er bange.
เออเขาไม่บังหรอกไม่ทำอะไรหรอกไปเถอะกิน เออหายหายเอาไปใส่ละเขาจะไปออกปล่องนู้นน่ะเขาหาทางออกยังไม่เจอจอนสงสัยจะไปในห้องนอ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 น
Jeg går ud og hjælpe den.
ห้องนอนห้องนอน <laughs> ตามตามนี่มันหาทางออกเจอแล้ว ไปแล้วเหรออันน่าอันน่า
Farvel.
เออ เมื่อเช้านี่ไอ้หาเกิดอะไรนะกระต่ายนะ